นิวชัยพล อาลัยคุณอา ไมเคิลพูพาร์ต เผยสภาพจิตใจล่าสุด นักแสดงหนุ่ม นิวชัยพล พูพาร์ต เปิดใจถึงความสูญเสียของครอบครัว กับการจากไปไม่มีวันกลับของไมเคิลพูพาร์ต คุณอาแท้ๆว่า ตอนนี้พยายามทำใจให้เข้มแข็งขึ้นตามที่ผู้เป็นอาเคยสอนเอาไว้ สภาพจิตใจผมก็ดีขึ้นกว่าวันแรก ก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ ถามถึงคำพูดสุดท้ายที่ได้คุยกัน ก็คือในงานแต่งของผม คุณอาไปร่วมงานด้วย ก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นคืออาโอจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักสันโดษ ชอบอยู่เงียบๆ ในงานแต่งเขาก็มาร่วมงานปกติ รู้ว่าเขามีความสุข ในสายตาเขามีรอยยิ้มให้เรา มาอยู่ในขบวนขันหมาก และพิธียกน้ำชาด้วย ก็ดีใจนะ ที่วันนั้นเขาได้ขึ้นมายกน้ำชา และคำพูดของอาโอที่นึกถึงตลอดว่าคนเราเสียใจได้แต่อย่าเสียดาย นี่คือสิ่งที่เขาพูดกับผมในวันที่คุณปู่เสีย มันก็เป็นความจริงที่มันสอนเราตลอด รวมถึงครั้งนี้ก็เหมือนกัน ผมเชื่อว่าเสียใจเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้สึกได้ แต่อย่าเสียดายครับเมื่อถูกถามว่าอยากบอกอะไรกับคุณอาไหม นิวชัยพลน้ำตาคลอและกล่าวว่าหลายคนในวงการบันเทิงพูดกับผมเสมอว่าเสียใจด้วยอาโอเป็นคนดีมาก โดยเฉพาะนักแสดงรุ่นใหญ่ๆ ทุกคนจะพูดเลยว่าอาโอเป็นคนที่ดี เป็นผู้ให้ เป็นผู้ที่มีน้ำใจตลอด ถึงแม้ว่าจะเงียบๆ ชอบอยู่คนเดียวก็ตาม เขาจะคิดถึงคนอื่นเสมอ และการที่ผมรู้จักเขามาทั้งชีวิต เขาเป็นคนแบบนั้นจริงๆ ผมน้องชายผมสองคน เรียกเขาว่าซานตาคลอส เพราะเขาคือคนที่ให้จริงๆ ตั้งแต่เราเป็นเด็กจนถึงโต อยากบอกเขาไม่ต้องกังวล หลับให้สบาย ไม่อยากให้เขาต้องห่วงคุณย่า ไม่อยากให้เขาต้องห่วงคุณพ่อผม เพราะกับคุณพ่อผมเขาก็สนิทกันมาก ผมก็พูดกับเขาตลอดทุกวันที่มางานว่าไม่ต้องห่วง ยังไงแล้วทั้งชีวิตนี้ ผมก็จะดูแลคนในครอบครัวให้ดีที่สุดอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ